สวัสดีค่ะ วันนี้โดนัทนะคะ พามาชมโรงงานที่ผลิตกาแฟ The ZinS Coffee plus นะคะ แล้วก็เรามาดูกันว่าวันนี้จะมีกระบวนการในการผลิตยังไง เพื่อให้ได้เป็นกาแฟ The ZinS Coffee plus ออกมานะคะ วันนี้โดนัทมีผู้ช่วยด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญค่ะน้องมุกนะคะ วันนี้มาเป็นผู้ช่วยนะคะ ในการแนะนำพาทัวร์โรงงานนะคะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะพี่โดนัทค่ะค่ะหนูก็ชื่อมุกนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพาพี่โดนัทลงไปเยี่ยมชมไลน์ผลิตกันด้านล่างว่ามีขั้นตอนในการผลิตเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะค่ะ โอเค
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะโอเคค่ะ
ได้ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ในห้องพัฒนาสูตร ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์สินค้าเลยค่ะ
ของแบรนด์เราเนาะ
วันนี้
The ZinS Coffee Plus นะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ในสูตรนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพเนาะ แล้วก็บำรุงเรื่องของผิวเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายค่ะ แล้วก็มีแอบลดน้ำหนักในตัวด้วยนะคะ มีสารสกัดค่อนข้างที่จะเยอะเลยตอนนี้ ถ้าดูจากในสูตรนะคะ
มันช่วยอะไรนะ
ค่ะ
ควบคุมความหิวด้วยเนาะโอเค
ใช่ค่ะคุมหิวอิ่มนานค่ะ แล้วก็ลดน้ำหนักนะคะ
โอเค เป็นสูตรเฉพาะของทางเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอเค
เป็นสูตรเฉพาะโรงงานค่ะ พัฒนาสูตรให้กับทางลูกค้าก็คือเป็นสูตรพิเศษ สูตรเฉพาะให้กับทางลูกค้าเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวโยจะมาแนะนำนะคะ สารสกัดที่อยู่ในแบรนด์สินค้าค่ะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของชาเขียวนะคะ สารสกัดกาแฟไม่คั่วค่ะ แล้วก็ในส่วนของส้มแขก ค่ะ ส้มแขกก็คือหลักๆแล้วค่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการคุมหิวอิ่มนานนะคะแล้ว
อันนี้เป็นจุดเด่นของเรานะคะ
ใช่ค่ะ จุดเด่นเลย ตัวนี้ถ้าไม่มีนี่คือไม่ได้เลยนะคะ <laughs> แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของสรรพคุณนะคะ หลักๆแล้วตัวนี้ช่วยในเรื่องของการบล็อก burn ด้วยนะคะ ของตัวสูตรของลูกค้า แล้วก็บวกคู่กับชาเขียวตัวนี้ยิ่งดีเลย
ค่ะ
ก็คือคุมหิวค่ะ ก็คือ double ในเรื่องของตัวสูตรให้กับทางลูกค้าด้วยนะคะ
โอเคค่ะ พี่โดนัทถามอีกทีนึง
ค่ะ
มันช่วยในเรื่องของระบาย มันจะเป็นตัวไหนนะ
จริงๆแล้วตัวระบายตัวนี้ค่ะตัวส้มแขกก็มีสารสกัดที่ช่วย
ค่ะ มันเป็นไฟเบอร์ใช่ไหม เป็นแนวนั้นเนาะ
มีในตัวแต่ว่าไม่ได้ถึงกับเป็นแบบขับถ่ายแบบ
ค่ะ
เข้าห้องน้ำเลยนะคะ
ไม่บิด ไม่ปวดไม่ทรมานค่ะ
ไม่ปวดบิดใช่ค่ะ ก็คือจะทำให้การขับถ่ายค่ะดีขึ้น
โอเค
ก็คือลูกค้ารับประทานแล้วไม่ใช่ว่าโอ้โหจะเข้าห้องน้ำเลยอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่
ค่ะ
ก็คือทำให้รู้สึกว่าอยากจะเข้าห้องน้ำมากขึ้น แล้วก็เราถ่ายได้ดีขึ้นคล่องขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ค่ะ
ปกติแล้วพนักงานก็จะมีเข้ามาทางประตูนี้แล้วเขาก็จะมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างมืออย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ก่อนที่จะเข้าไลน์ผลิตก็จะมีการเข้าตู้เป่าลมก่อนใช่ค่ะเดี๋ยวช่วยเข้าตู้เป่าลมเลย โอเค
เสร็จแล้วค่ะ ลมเย็นมาก เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ว่าเราจะไปขั้นตอนไหนเนาะไปเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมในรายการผลิตนะคะ ของแบรนด์
ค่ะ
The ZinS Coffee ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ
ค่ะ ตัวนี้เลยเนาะโอ่เคนี่ค่ะ
ใช ค่ะ
ขั้นตอนดูสิ
ใช่ก็จะมีขั้นตอนการรันในส่วนของตัวซองอะค่ะ แล้วก็พี่เขาก็จะมาแพ็คตัวสินค้าให้
ค่ะ โอเคค่ะ
ตรงนี้นะคะ รันเสร็จปุ๊บแพ็คก็เข้าสู่กระบวนการชั่งน้ำหนักในส่วนของตัวกล่องด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคเลยค่ะดีจังเลย
ใช่ค่ะ นี่เรียบร้อยด้วย ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวน้ำหนักของซองจะอยู่ที่ประมาณ
โอเค
15 กรัม
ต่อหนึ่งซองนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ควบคุมในส่วนของการผลิตค่ะรสชาตินะคะ
ค่ะ
การเก็บรักษาให้กับทางลูกค้าค่ะ แต่ว่าสินค้าที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ให้กับลูกค้าคือเป็นสินค้าที่ครบ แล้วก็เขาเรียกว่าคุณภาพมาตรฐานคับกล่องเลยก็ว่าได้ค่ะ
โอเค เยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะ ตัวนี้
มั่นใจได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการพาเยี่ยมชมโรงงานผลิตกาแฟ The ZinS Coffee plus ในวันนี้ค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าโรงงานที่เราทำเนี่ยได้รับมาตรฐานนะคะ อย่างถูกต้องนะคะ ยังไงโดนัทฝากกาแฟ The ZinS Coffee plus ที่ช่วยในการดูแลสุขภาพไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ